อ่าสำหรับใครที่สนใจซื้อเกมเกมแท้เกมดีเกมดังเกมเด่นเกม
สโตก
ก็มาได้ที่นี่เลยนะครับสยามซีเรียสโตร์นะครับโอเคก็อย่าลืมไปถูกใจมอสด้วยให้เขาด้วยนะครับเยี่ยม
อย่าลืมอย่าลืมให้
แล้วก็สามารถเช็คดูราคาเกมส่งไวส่งส่งไวส่งไวส่งเร็วส่งด่วน ที่นี่เลยนะครับผม
อย่าลืมให้ อย่าลืมให้ค่าสปอนเซอร์
เยี่ยม
RPGGamer ด้วยนะครับ
<laughs> เอ่อสำหรับโอเคเราก็ไปชมเกมกันเลยนะ โอเคในวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่รายการ พี จี มาอยู่ผมเค อาร์ พี จี นะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Call of Duty Black Ops ทู Multiplayer ไอสัตว์ต้องพูดเลยจะเท่เกินไปโอเคก็มาอยู่กับเกม Black เอ่อ <laughs> Call of Duty นะครับเอ่อ มันแจกให้เล่นฟรีสองวันนะก็เลยโหลดแม่งเบยนะก็อย่าลืมมาโหลดด้วยนะสองวันนูน สำหรับก็แนะนำให้ซื้อเกมแท้ด้วยนะเกมเขาเลยนะเดี๋ยวผมจะถอยอยู่นะพันห้า มันน่าสนใจนะมันต้องไปถอยรถนะไปถอยรถเลยไปไปถอยรถไป อย่านะเว้ยคิดให้ดีก่อนนะจะไฟอ่ะจะมาแข่ง Call of Duty โอ พี เอส กับผมเนี่ยก็ให้ซื้อของแท้มาเลิศละกันนะ ตอนนี้ผมเล่นในโหมด Free for All นะก็คือแบบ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 เดียวๆนะครับเออ Free for All นะกูไม่ฟรีนะกูสดนะครับ ไอสัตว์นะครับผม ก็ รอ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 นะครับตอนนี้ก็รอทำได้แค่รอนะครับ โอ้ยเฮียแม่ง รอนะครับนานนานที่เฮียเลยนะครับ เมื่อไหร่จะมาผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ว่ามันนานสัสๆอ่ามาแล้วนะครับพอมานะครับมันจะมีอาวุธให้เราเลือกแบบโอ้โหปืนดังมากคอนนี้คืออาวุธ ที่มันมีให้นะครับเอ้ยอันนี้คือเราสามารถแต่งได้ข้างบนอันนี้คือที่มันจัดมาให้ผมก็ขอเลือกอาวุธที่จัดให้มันที่มันจัดมาให้แล้วกันนะครับทีนี้ผม ตอนแรกผมเล่นลูกซองเอ้ยเล่นลูกซองเนี่ยผมก็สู้ใครไม่ได้เลยครับ แล้วทีนี้ผมมาเล่นปืนกลมั่งโอเค Free for all ครับเมื่อกี้มันพูดดู
Get out there. You know what to do.
โอ้กระตุกกระตุก โอ้โหเปิด Google นะโอ้โหกูโคมด้วยเปิดซะสีแถบเลยสัตว์เดี๋ยวโอ้ทำไงก็เดี๋ยวค่อยไปพับจอแล้วเดี๋ยวไม่รอด หมูง่ายๆครับอันนี้มันก็ติดเลยระเบิดไว้ปั๊บเรียบร้อยแล้วไปแล้วนะกูไปแล้ว เดี๋ยวแม่งก็ได้คิวเองนะอย่าไปสนใจ ระเบิดระเบิดระเบิดทำไมกูกระตุกงี้ frame rate อยู่ที่สามห้านะครับสามห้าถ้วนเลยนะแม่ง ไม่มี หนึ่งศพ นะผม เออเรียบร้อยหนึ่งศพ สองศพนะครับผมสองศพนะครับผม ทำไมกระตุกเลยวะ โอ้กระตุกกระตุกกระตุกโอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะโอเคนะมาต่อกันนะทีนี้ก็เยี่ยมเลยนะครับก็ขอ โอเคครับคอมกากแล้วก็อย่าถือสาคอมผมนะครับ ผมก็ต้องทำให้มันเร็วเป็นธรรมดานะ วิธีการโกงของผมก็ง่ายๆครับติดระเบิดไว้ครับปั๊บไปแล้วกูอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ อยู่ไม่ได้นี่มึงอะไรอะไรสัตว์ โอ้โหล้มเลยนะครับ โอ้ยแม่งไม่ตายซะด้วย มันเป็นสูตรนะครับการติดระเบิดแล้วก็การวิ่งหนีอ่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โห กูมึงให้กูเจียมใจก่อนดิ แม่ง แม่ง ไอสัตว์โอ้โหลงมานอนอยู่กับพื้น อย่าไปเกรงกลัวมันนะครับการการกากเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของเด็กวัยรุ่นอย่างพวกผมนะ ระเบิดระเบิดแม่ง โอ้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  การการเอาจะโอ้โหกูกำลังจะฟันเลยเฮียทำไมมันโหดอย่างนี้ฮะไม่ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะมันโหดอย่างนี้นะ เดี๋ยวโอเคนี่คือการฟัน เมื่อกี้กูตายทางไหนทางนี้ ทำไมมันก็ตายวะ เฮ้ย เจอมันแล้วนะอ้าวไอสัตว์ รอกูด้วย assassin อ้าวไปแล้วเร็วเกิน อ้าวไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยนี่แม่งโหดนะโหดจัดเลยอะโอ้โห โหแม่งโหดจัด กดระเบิดแม่ง
Be advised, hostile U A V incoming.
โหแม่งไปไหนกันหมดวะ ก็มาต่อกัน part ที่สองนะเออไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้โหพองี้มึงยิงกูเอาไอ้สัตว์ โหดจัด โอ้โอ้ ไปแล้วดิจิตอล ดิจิตอลโอ้โหเหี้ย มันต้องมาทางนี้แน่นอน เฮ้ยกูได้ฆ่ามั่งกูมองเห็นเลย มีกี่คนวะเนี่ย ไปไหนกันหมด เครื่อง โอเค เยี่ยม โอเค เยี่ยม อย่านะ อย่านะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใครวะ โอ้ย ปืนมึงแรงกว่า กูยอมรับ แต่มึงต้องตาย ไอ้สัตว์ มองข้างหลังอะ โอ้ยเหี้ย โอ้โห กูมองข้างหลังแป๊บเดียว โอ้โห ดูแค่รู้ ดูแค่ข้างล่างก็น่าจะรู้แล้วชื่อ ใต้ชื่อมันนะ มันโหดขนาดไหนอะ โหด โหดจัดเลยอะ โหดจัด ไปไหน ไปไหน ไปไหนแล้ว หาเจอแล้ว ไอ้สัตว์ ดิบๆเลยนะ ต้อง เราต้องเวลาโหด เราต้องโหดแบบดิบๆ ไอ้เหี้ย โอเค โอ้ยเหี้ย นะ กู ผมก็ถือว่าพวกฝรั่งมันก็เก่งอยู่นะ มึงคงจะรอด เอาหาย กูกำลังจะบอกมึง โอ้ยเหี้ย กูตกใจหมด ไอสัตว์ กูหัน แหม มึง มึงคงจะรอดอยู่หรอกนะ โอ้ย เครื่องปั่นใดมึงโคตรแรงเลยสัตว์ ได้เปล่า อ้าว จบ อะไรวะ ก็ที่หนึ่งก็คือไอ้เหี้ย ไอ้ โอ้โห ที่หนึ่งแม่งคิวสามสิบตัวเลยนะครับ ดูนี่ครับ เพราะเครื่องนี้ด้วย ไม่งั้นมันคงไม่ได้คิวหรอกครับ เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โห เหี้ยนั่นโหด โหดจัด เดี๋ยวเรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยเล่นกันไง เล่นไงนะ เอ้ย ไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่เล่นไง ไอ้มันไม่แบบมันเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้เพื่อนผมแม่งก็ เขาก็ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเต็มนะครับ อืม มันไม่ได้อยู่ในเกม คือตอนนี้ก็เดี๋ยวเวลสิบห้า เดี๋ยวดูก่อน ดูออนไลน์ กูอยากรู้มากเลยครับว่ามันพวกนี้มันเล่นอยู่ไหนกันนะ เอ้ย เล่นในเซิร์ฟ อันนี้ก็แม่งเซิร์ฟเวอร์ full อีกแล้ว ผมก็หาเซิร์ฟเวอร์เข้าไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวอะไรเนี่ย กูผมก็ไม่ค่อยเล่นไม่เป็นอ่ะ เออ สั้นๆง่ายๆ กูผมเล่นไม่เป็นนะครับ เฮ้ย ไหวไหมครับ คนมันไม่ค่อยมีครับ ไม่ไหวเลย ไอ้เพื่อนผมก็ โอ้โห ไม่น่าเล่นเซิร์ฟเต็มเลย ไม่แบ่งปันเซิร์ฟเวอร์ให้ผมเล่นด้วย ให้ผมเล่นด้วยสักนิด ชีวิตจะแจ่มใส เอาเราก็กดจอยตามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเนี่ย ถ้าเล่นได้เมื่อไหร่ก็เจอกันนะครับเยี่ยมผมก็เล่นได้แล้วนะ แม่งไอ้เหี้ยแม่งโคตรนานเลย รู้สึกว่าไอ้ map นี้จะเป็นเหมือน map เกมอะไรสักอย่างอะ เฟซบุ๊กดังครับ เดี๋ยวค่อยไปดู เออ map นี้มันเหมือน map เกมอะไรสักอย่างที่ผมนึกไม่ออกนะครับ ก็ช่างแม่มันนะ เราไป โอ้มากันเลยแล้ว โอ้ ผมต้องเล่นแต่ลูกซองครับ มันเป็นสายถนัดของผม เฮ้ย มึงไอสัตว์หัวขาด หัวขาด นะสายถนัดผมลูกซองครับผม โอ้เชี่ยถนัดพ่อมึง โอ้โหวิ่งมาดับเลยนะครับ ไม่ยอมนะครับ เทคนิคความเมฟของผมอยู่นี่ครับ อยู่การมั่วเล่นมั่วนะครับ มันเมฟตรงนี้เหรอเอาจะอะ โอ้โห กูตายแล้ว เอ้ย รู้สึกว่ากูแหลกด้วยนะ ไม่ใช่อะไรนะปิงเยอะแน่นอน โอ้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  โอ้โอ้หลับรอบสองนะครับผม โอ้โห กูไม่ไม่เจริญแน่เล่นเล่นแบบนี้นะ กูไม่เจริญแน่ไอสัตว์ โอ้ไม่ได้ เอ้ย เพื่อนนี่ว่ะ เหี้ยเพื่อนผมแม่งโหดนะแม่ง กูไม่ลุ่งไม่เจริญเลยนะทีนี้ กูเล่นไงก็ไม่เจริญแล้ว เอากระตุกกระตุก โอ้โห เพื่อนผมแม่งฆ่าผมอีกแล้วนะ ผมไม่ยอมนะ ไม่ใช่ข้าวมันไก่ ผมไม่ใช่ข้าวมันไก่นะ จะยอมอะไรง่ายๆครับ อ๋อ กูตายรอบสอง แล้วเวลาเราจะเปลี่ยนปืนกดอะไรครับ ผมก็ไม่ค่อยเล่นไม่เป็นนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นปืนกล เปลี่ยนเป็นปืนกล เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนไง อาจจะอะตายอีกแล้ว เอากูตายเจ็ดแล้วนะก็ไม่เจริญนะพี่ กูว่าแล้วว่ากูเล่นไม่ลุ่ง ไม่เชื่อกู มึงไม่เชื่อกู อ้าว เรารอบสองอาจจะอะหลับอีกแล้วนะครับผม กูไม่ยอมอ่ะ กูบอกแล้วกูไม่ได้ขายข้าวมันไก่ อาจจะอะหายไปไหน เฮ้ย เฮ้ยหายอ้าว มีดกู เออ อาจจะหลับอีกแล้วนะครับผม นี่กู อ้าว กูย้ายข้างเหรอ อ้าว ทำไมเกิดข้างนี้อ่ะ อ้าว ไม่ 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 เอาเฮ้ย ป๊อป อ๋อเหี้ย โอ้ยเหี้ย เมื่อกี้เป็นแค่จินตนาการนะครับที่ฆ่าได้ตัวหนึ่งนะครับ เชื่อผม มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ มันน่าเห็นไหมครับ กูบอกมึงแล้วมันเป็นแค่เรื่องโกหกนะครับ ไอ้เหี้ย มึงนี่ ให้กูได้ฆ่าบ้างก็ดี ไอสัตว์ เมฟขิง ไอเนี่ยกูเก็บปืนลูกซองมาหัวควยอะไรจะตายแล้วเนี่ยโอ้โห
Friendly care package inbound.
เอาไอ้เหี้ยกูได้เล่นไม่ถึงสิบห้าทีกูตายเมื่อกี้ไอ้สัตว์นะครับเดี๋ยวเราเจอกันห้องใหม่นะครับโอเคนะตอนนี้เรามาอยู่กับเกมตอนนี้เรามาอยู่ในเกมนะครับมันก็จะเริ่มกันแล้วนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ part ที่สองครับกูบอกยังวะ ไอ้เหี้ยกูยิ่งเมาไอ้สัตว์ตอนนี้ปวดหัวมากนะตอนนี้เวลา ตีหนึ่งครึ่งนะครับก็ง่วงนอนแล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมขี้เกียจให้มันโหลดนะแม่ง lag ไอ้สัตว์โอเคนะเรามาอยู่ในเกมแล้วเพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้มาครับทีนี้กูจะมาโชว์โหดบ้างนะครับ ไอ้สัตว์ ยิงแม่งยิงแม่ง ยิงแม่ง ไอ้มีดกูคืนมา reload ครับ ไอ้เหี้ย มันไม่โดนมีดกูตายวะ ไอ้สัตว์กระตุกอะไรวะ อาจจะ ทำไมกูยิงไม่ตาย กูงงกับชีวิตตัวเองจริง กูต้องฟาดมีดเหรอไอสัตว์กูไม่ฟาดมีดมึงจะตายไหมเนี่ย ต้นฉบับผมอะโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูกำลังจะโชว์เท่ ตกลงนี่กูกากเองนะไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่เซิร์ฟ lag เลย เซิร์ฟ lag คุยอะไรไร้สาระนะครับ lag คุยอะไรไม่รู้ว่าไร้สาระ อุ้ยกูจะเก็บคิดเรียบร้อยเออ ไอ้เหี้ยรถคันนี้ก็จะระเบิดไร้สัตว์ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไงไอ้สัตว์เอ้ยไม่ขาดคำ มึงคิดผิดแล้วน้องชายที่มาวางระเบิดแบบเรื่อพี่ เออ ไอ้จ่าโอ้โหมึงมึงดูการ์ตูนมากไปเปล่า โอ้ ไอ้เหี้ยนี่หลับ โอ้ ออกมาไอ้เหี้ยโดนลอยหลังครับ เดี๋ยวกูขอปืนเอาไอ้เหี้ย กูต้องการปืนกล โอ้หลับอีกแล้วนะผมกากจริงๆเลยนะ ทำไมกูกากงี้นะ โอ้กูหลับอีกแล้วนะครับกูกากเองนะครับโอ้โหกูว่าแล้วทำไมกูถึงฆ่าไม่ได้กูกากเองกูเพิ่งรู้วันนี้นะครับกูเพิ่งรู้มาวันนี้แหละไอ้สัตว์ อย่าอย่าให้กูได้จับปืนกลนะไอ้สัตว์เออเอ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ผมได้จับปืนกลนะความจริงก็คือกูเมฟคิงเลยนะถ้าได้ปืนกลขึ้นมานะ ไอ้เหี้ยขวานขวานกูขวานกูมีเล่มเดียวในโลก นี่ครับอย่าให้ผมได้จับปืนกลให้กูจับไอ้จ่า ให้กูจับก่อนไม่ได้อะ ไอ้สัตว์ อย่าให้กูจับอาจะอะโอ้โหวิ่งมันล้มเลยนะวิ่งมันนอนก็ง่วงนอนมาก <laughs> อยู่บ้านไม่ค่อยได้นอนนะไม่ใช่ฮะ กูถามจริงพวกมึงจะโหดไปไหนอ๋อไอสัตว์ล้มอีกแล้ว กูถามมึงสองคำ พวกมึงจะโหดไปไหน หลบก่อนนะ ก่อนจะลุยนะอ้าวไอ้เหี้ยหลับก่อนแล้ว นี่นะครับอย่าให้ผมจะจับปืนกลนะครับความจริงคือกูจะเม่มากเลยนะได้จับปืนกลนะกูเม่มากเลยนะนะกูได้จับปืนกลนะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ใจเย็นมึงไม่ยิงกูวะ นี่มึงไม่เห็นกูในสายตาเลยใช่ไหมไอ้สัตว์เนี่ย มึงไม่เห็นกูในสายตา ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัตว์เฮ้ยกูขอปืนดิ นี่ เนี่ยกูชอบมากปืนระเบิดไอ้สัตว์ เดี๋ยว reload ก่อนนะ นี่นะปืนแบบโหลดกลๆงี้นะครับให้เราชักกระสุนให้ครบร้อยหนึ่งนะปั๊บแล้วเราก็มาอย่างนี้นะกดคลิกขวาไว้นะมองไว้นะ เอายิงเลยนะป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 ะ อ้าวไอ้สัสมันไม่ใช่เรื่องตลก ครับโอเคแล้วเราได้ย้ายข้างมาข้างนี้แล้วนะแม่งอะเกรียนมากเลยนะแม่งจะสลับไปสลับสลับไปสลับมาทำมะเขือ ทำมะเขืออะไรไว้สัตว์ นะผมโอ้กู level up แล้ว โอ้ยหลับอีกแล้ว อ้าวเฮียกูนึกข้างๆเขา อาจจะล้มมาโอ้โหเดินมาล้มเลยนะครับ กูโคตรเมฟเออเอ้ยเฮียกูวิ่งมาโดนลูกกระสุนปืน กูเมฟไปเปล่าไอสัตว์โอ้โหล้มเลยนะครับวิ่งมาล้มนะครับ นี่กูกูดูการ์ตูนมากไปใช่ไหมเนี่ยกูขอโทษแล้วกันนะ กูขอโทษ ที่กูดูการ์ตูนมากไปกูขอโทษโอ้โอ้หลับอีกแล้วนะครับ กูมันมากเลยนะโอ้โหเพลินนะเพลิน มันเพลินไอสัตว์มันเพลินไอ้เหี้ยล้มไปคนหนึ่ง อาวุธฟาดมีดมันดีตรงนี้นะคอยดูนะมันดีตรงตรงนี้ครับมันดีตรงนี้ครับอย่างงครับมึงงงเลยไหมครับ มีดกูอยู่ไหนเนี่ยอ้าวติดตัวแล้ว มันดีตรงนี้ครับโอ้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 เห็นไหมครับมันฟาดไปได้ครับพอมันฟาดไปแล้วแม่งอีกฝ่ายก็โดนมีดเรานะครับ มันดีเอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โหปืนปืนโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งวางปืนกลไว้แม่งไม่ปลอดภัยเลยอะ วิธีเราจะเอาตัวรอดง่ายๆเออไอ้เหี้ยโดนไปหมัดนัดหนึ่ง เดี๋ยวกูขอซุ่มอ่ะอาจะโดนอีกแล้วนะครับล้มเลยนะ นี่กูดูการ์ตูนมากไปใช่ไหมกูขอโทษนะครับผมงานมากครับ เดี๋ยวก็จะจบแล้วนะ part นี้นะนานไปไม่ดีนะขี้เกียจ render ลุยเออจะจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้า see you again จะปืนยิงไม่ได้ bye
You are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.